อยู่กับ Roblox map ความจำนะครับ Roblox คือความจำเดี๋ยวจะมีปริศนามาให้ครับ นะครับ เฮ้ย มันง่ายเกินไปปะ อ้าว ชิบ อ๋อโอ้โอ้ไม่ใช่ ไป เออไม่ใช่ อ่ะ ไม่ใช่ โอเคไหวพริบ ไปเลย นี่จ้ะ ไป 7-3 ว้าว อ่ะอ๋อ ผมนั่งฝ่ายตรงข้าม หนาว อย่าบอกนะนี่โกงอ่ะ แล้ว ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ฮะ อ๋อ เปิดถูกก็ไปต่อ หนาวก็หนาวนี่เป็นเด็ก อย่าให้มีนะ ไม่ได้ ไม่ได้สาบแช่ง ยังไงก็ไม่มีทาง วาย อ้อโอเคไหวพริบ ไม่ใช่แล้วแบบ อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ใช่ นี่นี่ สามจ้ะไหวพริบ อ่ะอ้าวอ๋อ ไหวพริบ ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ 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 แต่ เชี่ย ไม่ใช่ไม่หนาว อ๋อเอ้ยไม่เชี่ย อ้าว โอ้ยแล้วกูจะจับได้ไหมล่ะอีแม่เย็ด รู้และ เชี่ย ไม่ใช่ นี่ สุดท้ายบ้าชนะจ้ะ สองรอบบ้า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 ไปละ มาเถอะ ชนะ50เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงนี้แล้วกันขอบคุณครับ